พาร์เธนอนเป็นวิหารโบราณบนอัครปุระเอเธน ประเทศกรีซ สร้างเพื่ออุทิศแด่เทพีอธีนา ซึ่งชาวเอเธนนับถือเป็นองค์อุปถัมภ์ของพวกเขา การก่อสร้างเริ่มต้นในปี สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราช เมื่อสันนิบาตดีเลียนเรืองอำนาจ ตัววิหารสร้างเสร็จในปี สี่ร้อยสามสิบสอง ปีก่อนคริสตศักราช ถึงแม้ว่าการตกแต่งตัววิหารจะดำเนินต่อไปจนถึงปี สี่ร้อยยี่สิบแปด ปีก่อนคริสตศักราชก็ตาม พาร์เธนอนเป็นอาคารสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของกรีซ สมัยคลาสสิก ที่ยังคงหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน นับเป็นจุดสูงสุดหรือซีนิตของเสาแบบดอริก พาร์เธนอนยังคงเป็นวิหารมากกว่าพันปี นับจากเสร็จสิ้นการก่อสร้าง ซึ่งถือว่ามีอายุเก่าแก่มาก หลังจากนั้นพาร์เธนอนจึงกลายเป็นโบสถ์คริสต์ ในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก เอเธนตกเป็นของจักรวรรดิออตโตมัน พาร์เธนอนจึงถูกเปลี่ยนเป็นมัสยิด ในระหว่างนี้มีการครอบครองอาณาจักรกันมากมาย วิหารพาร์เธนอนแห่งนี้จึงเปลี่ยนเป็นสถานที่ทางศาสนาและวัฒนธรรมต่างๆของอาณาจักรที่เป็นใหญ่ในขณะนั้น และมีการบูรณะรักษาสถานที่แห่งนี้อยู่หลายครั้ง ภายหลังจากนั้นในปีคศ สองพันสี่ มีการบูรณะวิหารพาร์เธนอนครั้งใหญ่ เนื่องจากประเทศกรีซได้รับเลือกให้จัดการแข่งขันโอลิมปิก ซึ่งแน่นอนว่าจะมีพิธีเปิดที่วิหารพาร์เธนอน